จ๊ะเอ๋สวัสดีจ้าทุกคน พี่น้องจ๋า เอิ้นกันกินข้าวอีกแล้วจ้า มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน แต่ยังกินกันเนาะจ้ามื้อนี้ แม่ก้อย ก็ได้แจ่วเนี่ยแจ่วตำเองจ้า ตำแล้วเก็บไว้อยากกินก็มีเมนูอะไร ที่มันเข้ากันเข้ากันก็ตักมากินนี่แม่ก้อยก็ได้ปลานึ่งใส่ผัก นะจ๊ะ มีไข่น้ำจ้า อ่า กินไข่น้ำ มามามาจ้ะ กินปลา เมื่อได้กินปลากะ มีผัก กินไปน้ำเนาะค่ะเนาะ อาหารกับเปลี่ยนกันไป บางมื้อก็เป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ กินอาหารหลากหลายเนาะค่ะเนาะ อืม บางคนกับ สวยๆมาก ยังไงจะกินช่วงกับกิน ตำบักหุ่งเนาะ บางคนกับเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ เราจะพยากเขาสะดวก อย่าลืมกินข้าวเที่ยงกันนะคะ อืม อ่าฝีมือตำแจ่วบ่ธรรมดาเลย อร่อยสามโลกเลยค่ะ อืม กินกับไข่ต้มก็แซ่บจ้ะ กินข้าวให้มีแห้งมีพลัง มาสร้างสรรค์ผลงานกัน ออกไปเหตุการณ์เหตุงานเนาะบางคนก็ มีเวียกมีงานอยู่ไร่อยู่สวนคนก็เฮ็ดงานบริษัทบางคนก็ค้าขาย หลากหลายอาชีพ สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันจ้า ขอให้การงานของทุกคนลุล่วงไปด้วยดีใครเฮ็ดงานเหตุการณ์อีหยังก็ได้ขอให้สำเร็จ ให้มันผ่านไปด้วยดี นะจ้า แล้วก็มาส่งกำลังใจให้พร้อมเพื่อนกินข้าว โอเคเด้อจ้าเด้อกินฮอด ได้มาทักทายเดี๋ยวมาแรงทักทายกันไหมเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า